สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดบรมธาตุไชยา ราชวรวิหาร ที่เที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ที่มีพระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ วัดบรมธาตุไชยานั้นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วัดบรมธาตุไชยา เป็นวัดที่เก่าแก่ จากหลักฐานสันนิษฐานว่าเป็นสมัยอาณาจักรสุวรรณภูมิ เชื่อมกับอาณาจักรศรีวิชัย โดยการรับอารยธรรมของอาณาจักรต่างๆมา ซึ่งสามารถสันนิษฐานได้จากโบราณสถาน โบราณวัตถุที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีปรากฏอยู่หลายสมัย อันแสดงถึงความเจริญและความเสื่อม บางครั้งทิ้งร้างไปแล้วฟื้นฟูขึ้นใหม่ในพื้นที่เดียวกัน ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือองค์หลวงพ่อโตนะครับโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญคือ พระบรมธาตุไชยา ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของของพระพุทธเจ้า นับว่าเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ โดยองค์เจดีย์พระบรมธาตุเป็นเจดีย์ทรงปราสาทเรือนธาตุมีฐานเป็นรูปกากบาท มีมุขทั้งสี่ด้าน สูงจากฐานถึงยอดประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร ตั้งอยู่บนฐานบัวลูกแก้วรูปสี่เหลี่ยมตกแต่งด้วยเสาติดผนัง ซึ่งเป็นโบราณสถานตามแบบลัทธิมหายาน ตั้งแต่อาณาจักรศรีวิชัยรุ่งเรือง รอบองค์พระเจดีย์ มีเจดีย์เล็กๆ อยู่โดยรอบ และยังเป็นพุทธสถานแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ยังคงเอกลักษณ์ของสมัยศรีวิชัยไว้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ และทั้งสี่ด้านของพระบรมธาตุไชยานั้นก็ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปลายเรียงล้อมทั้งสี่ด้านไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชากันนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ